นึกว่าแต่ต้มอึ่งเว้ย โอ้ แนวกิน สวัสดีครับพี่น้อง ครับผม มื้อนี้ก็อยู่ตลาดนัดครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินข้าวครับผม ก่อนเฮาสิตั้งร้านนะครับผม เนี่ยก็มีคนมาตักข้าวให้กินนะครับ น่ากินอีหยังเนี่ย อีหยังก่อ
แซ่บ ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ ต้มเครื่องในครับผม ต้มเครื่องในเนี่ย ได้ส้มตำ ส้มตำ อันนี้อีหยังเนี่ย ฮะ หรือไป นั่นนะ
อีหยังก็เป็ดใต้น้ำ
เป็ดใต้น้ำ แจ๋ว เนี่ย เฮาก็
เขาตักเหมือนเลยบ่
กินนำกันหลายๆ คนพี่น้องเนี่ย บรรยากาศ โอ้ แดดคักพี่น้อง มื้อนี้แดด แดด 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 แดดไคกว่าฝนนะครับผมเนี่ย เฮาก็ได้ตั้งร้านเป็นผ้าใบไว้แล้วนะครับผม นี่ละ อยู่ตลาดนัดนะครับพี่น้อง เนี่ย บรรยากาศอยู่ตลาดนัดเฮาก็กำลังที่เริ่มกินข้าวกันนะครับพี่น้อง บรรยากาศ ก็ได้ข้าวเหนียวครับพี่น้อง ได้ข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียว นี่ นี่ ประมาณนี้ครับพี่น้อง มาครับผม กินข้าวนำกันแซ่บๆ
โอเค ไปไปก่อนเถอะ
แซ่บๆ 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 ครับผมมื้อนี้
ตั้งใจเฮ็ด ตั้งใจใส่น้ำ แซ่บอยู่นะ คือแบบเป็นแมคโครอะ
นี่ละครับ
มันถึงง่ายกว่า
อยู่ตลาดนัดกับบรรยากาศการกินข้าวพี่น้อง ไปได้มาแต่แมคโครครับพี่น้อง ได้เป็ดมาแต่แมคโคร เนี่ย
เอาสะโพกมันมา
เนี่ย พี่น้อง แซ่บบ่อย่างนี้ ของแท้ ยังไม่ได้กินข้าวกันดีเลย อันนี้บ่าวเอสหนุ่มอุดร ของแท้ ครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้แหละพี่น้อง